คือ body อ่ะเหมือนเดิม body กับหลังคาทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แต่ว่า fender หน้าเปลี่ยนนะครับกันชนหน้าเปลี่ยน hood ฝากระโปรงก็เปลี่ยนนะครับ พวกไฟหน้าก็จะเป็นแบบ slim มากขึ้นนะ เป็นเป็นบางนะ เป็นเรียวๆ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไฟเอ่อ daytime running light นะครับ ที่เป็นเป็นบาร์นะ คาดยาวข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ให้ดูว่าจุดต่างของ Tesla Model Y ตัวปัจจุบันกับตัวใหม่เนี่ยมีอะไรต่างกันบ้างนะครับคร่าวๆนะ พวกประตูหน้าประตูหลังแล้วก็ตัว rear fender เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูเลยไล่มาจากประตูหน้าประตูหลังแล้วก็ rear fender ชิ้นส่วนเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย รวมไปถึงหลังคาด้วยเหมือนเดิม จะมีใหม่เฉพาะตัวเขาเรียก trunk lid นะ พวกฝาท้ายครับ ฝาท้ายนะครับจะมีทรงก็ยังคงเป็นทรงเดิมนะ ทรงแบบว่ามีสปอยเลอร์ในทรงแบบ ducktail อะไรประมาณนี้นะ ตูดเป็ดนะ แต่ว่าตัวที่ใหม่ชัดๆคือฝาท้ายมันจะเป็นทรงแบบแฟลตนะ เป็นแฟลตตรงลงมานะครับ แล้วก็มีไฟคาดยาวด้วยนะครับ เป็นไฟคาดยาวแบบเขาแบบเขาเรียกแบบลวงตาประมาณนั้น เพราะว่ามันจะซ่อนอยู่นะครับข้างใต้แล้วก็ไฟจะส่องออกมาโดนในตัว molding ที่เป็นโลโก้คำว่า Tesla ประมาณนั้นนะครับ รวมไปถึงกันชนท้ายด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเพื่อให้รับกับดีไซน์ใหม่ของฝาท้ายนั่นเอง แล้วก็ไฟท้ายนั่นเองนะครับ ส่วนไฟท้ายด้านข้างก็ให้ดูเลยตามรูปก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยึดอยู่กับตัว fender ด้านข้างนะ เป็น rear fender นะครับ fender หลัง ว่าเหตุผลของการเปลี่ยนเนี่ยก็จะเพื่อเป็นการ improve ในเรื่องของ aerodynamic นะครับทำยืดระยะทางในการวิ่งได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มีเคลมไว้ว่าระยะทางนะครับที่ทำได้เมื่อเทียบกับรุ่นรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัว rear wheel drive เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัว all wheel drive เพิ่มขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเปลี่ยนไม่เยอะนะ เดี๋ยวไปนะครับปึ๊บภายในกันบ้างนะฮะมองว่ายังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะครับ สวยสะอาดตานะครับ กึ่งๆจะเป็นแบบมินิมอลนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบใหม่ ส่วนด้านล่างจะเป็นแบบเก่านะ พวกแดชบอร์ดใหม่นะครับ center console ใหม่ พวงมาลัยก็แบบใหม่ พวกแผงประตูทรงเดิมนะ แต่ว่ามีตกแต่งในเรื่องของไฟ ambient light เป็นเส้นยาวๆนะครับ สีฟ้าๆนะ ลักษณะการออกแบบจะคล้ายๆกันกับ Tesla Model สาม รุ่น Refresh ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อช่วงปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ คอนเซปต์คล้ายๆกัน Tesla ก็บอกว่ารุ่นเก่าลดราคาล้างสต็อกนะครับ ขอบคุณที่มาจาก autolifethailand dot tv นะครับ รุ่นแรกเนี่ย Rear Wheel Drive นะครับ ลดเหลือ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท Long Range All Wheel Drive เนี่ยเหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Performance นะครับ เหลืออยู่ที่ สองล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บอกกันตรงๆนะครับ รุ่นใหม่มา รุ่นเก่าก็ต้องลดราคาล้างสต็อกนะครับ ประมาณนั้นนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องหรือให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆของพวกเรานะครับ แอดมีลิงก์สินค้าดีๆมาแนะนำนะครับจาก Shopee ในระหว่างการรับชมคลิปแบบเพลินๆนะครับ เพื่อนๆสามารถแวะกดดูกดช็อปได้ที่หน้าจอโดยตรง หรือลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ก่อนให้ดูภายนอกนะครับ ข้างบนเป็น Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ เนี่ย ตัวรถค่อนข้างจะดูเป็นทรงในทรงแบบ เอส ยู วี นะครับ เอส ยู วี แบบว่าจ๋าเลยอะเป็น เอส ยู วี แบบว่าสมัยใหม่นะครับ ให้ดูไอ้ตรงหลังคาเขาจะลาดมาแล้วก็ต่อกับฝาท้ายก็จะลาดเป็นโค้งถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็น Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีเป็นทรงเก่าอะทรง เอส ยู วี แบบจะมี Air Spoiler มาด้วยข้างบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นฝาท้ายนะครับ ประมาณนั้นนะ ทรงก็จะค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่ ยังไงก็ยังมองว่า Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ค่อนข้างจะดู ดูสวยกว่านะครับ ดูแบบว่าดูพรีเมียม ดู ดูดีกว่านะครับ ในมุมมองส่วนตัวนะครับผม อันนี้สำหรับเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับ ต่อไปเป็นด้านหน้ารถนะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ detail ของ Tesla Model Y ก็แทบจะใช้คำว่าไม่มีอะไรเลย ส่วน Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่า detail ก็ค่อนข้างจะ จะดูเยอะกว่า มีลูกเล่นดูดีกว่านะครับ ให้ดูไฟเขาสินะครับ ไฟแบบว่ามีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ มีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ ไฟเป็นสองชั้นนะ ชั้นบนก็จะเป็นไฟดวงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีชั้นล่างเป็นซอยเป็นชิ้นเล็กๆอีกนะครับ ถือได้ว่าถ้าเอาความโดดเด่นสวยงามเนี่ยยังไง Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ก็ยังคงดู ดูชัดกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นคอนเซปต์ของการออกแบบของตัวรถครับ จริงๆ Tesla Model Y เขาก็จะยึดในทรงแบบมินิมอลประมาณนั้น ก็มันต่างกันชัดเจนนะครับ ก็คืออาจจะเจาะลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะครับ ใครชอบแบบมินิมอลนะครับเรียบๆ ก็ไป Tesla Model Y ใครชอบแบบว่าสวยหน่อย มีลูกเล่นเยอะหน่อย ดูดีดูดีหน่อย ดูแบบว่ามีความโมเดิร์นนะ มีความในเมืองหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะไป Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้มาดูภายในนะครับ ภายในด้านบนเป็น Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ด้านล่างเป็น Tesla Model Y นะครับ เอ่อ เท่าที่ดูเอากันตรงๆนะครับ ก็เหมือน เหมือน เหมือนภายนอกครับ ทั้งคู่ detail ไม่เยอะ ถ้าเอาดูความสวยงามนะครับ ความพรีเมียมเนี่ยจริงๆ Zeekr ก็ยังคงกินอยู่นะครับ ให้ดูตามรูปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น detail ของพวงมาลัยนะครับ detail ของพวกแผงประตู แผงแดชบอร์ด ค่อนข้างจะดูดีดูลงตัวกว่าอยู่แล้ว ส่วน Tesla ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ ก็จะเป็นกึ่งๆ จะเป็นมินิมอลจริงคนละแบบเลยนะครับ น่าจะเลือกง่ายนะครับ ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ลังเลงสองรุ่นนี้อยู่นะครับ ว่าจะเลือกตัวไหนนะ ต่อไปเป็นเรื่องของ Dimension นะครับ Dimension เนี่ย มาแบบโปร่งแสงเลยนะวันนี้ Dimension เท่ากันเลยนะครับ ใช้คำว่าเท่ากันเลย ถ้าดูจากตัวเลขนะ เพียงแต่ว่าตัวรถมันจะคนละทรงเท่านั้นเองนะครับ Tesla Model Y ก็จะทรงแบบโค้งๆหน่อยนะครับ โย่งๆหน่อย ส่วน Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ก็จะทรงแบบ เอส ยู วี ทั่วๆไป อ่ะไปต่อแบบไวๆนะครับ ในส่วนของ power หรือว่าขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตลง detail นิดนึงนะครับ รุ่น rear wheel drive นะครับของ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ เขาให้ขุมพลังมาเยอะนะครับถึง สามร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับ คือ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้อยู่ที่ หก วินาทีนะครับ มอเตอร์เดี่ยวถือได้ว่าโหดมากนะครับ ขุมพลัง top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่รุ่น All Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ หกร้อยสามสิบห้า แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้อยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ top speed เท่ากันนะครับ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ให้ขุมพลังมาจัดเต็มไม่มีกักนะครับ ประมาณนี้ รถ เอส ยู วี แต่วิ่ง สามจุดแปด วิเนี่ยไม่ธรรมดา รุ่น Rear Wheel Drive นะครับ ให้ขุมพลังมาเล็กกว่าชัดเจนนะครับ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นแรงม้าคือ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาที โอ้ นี่น่าสนใจนะครับ ศูนย์ถึงร้อย อัตราเร่งเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับ Tesla ดูดีกว่านิดนึง ทั้งๆที่มอเตอร์เล็กกว่านะครับ แสดงว่าเขามีการจัดการในการใช้พลังงานนะครับที่เหมาะสมนะครับ การ balance ในเรื่องของน้ำหนักอะไรเงี้ยที่เหมาะสมทำให้มอเตอร์ตัวเท่านี้นะครับ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยเร่งได้ถึง ห้าจุดเก้า วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแอร์รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive แล้วก็พ่วงมาด้วยคำว่า Long Range นะครับ ให้มอเตอร์มา สอง ตัวด้านหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ด้านหลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ รวมกันเป็นขุมพลังทั้งหมด สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ขุมพลังมอเตอร์คู่ แต่ดันไปเท่ากับขุมพลังของมอเตอร์เดี่ยวของ เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือได้ว่าในเรื่องของขุมพลังที่ให้มาเนี่ย Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ค่อนข้างจะกินอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าขุมพลังมอเตอร์ สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลวัตต์ก็จริงนะครับ แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้น แต่ว่าอัตราเร่งที่เขาทำได้นะครับสำหรับ Tesla Model Y เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม วินาทีนะครับ โหดอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่ามอเตอร์เล็กแล้วจะอัตราเร่งไม่ดีนะครับ แล้วก็ top speed นะครับอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สรุปในเรื่องของขุมพลังเนี่ยผมมองว่าโอเค ตัวเลขเนี่ย Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ อาจจะกินนะครับ เพียงแต่ว่าพอวัดผลมาเป็นเรื่องของ output ในการที่รถขับเคลื่อนจริงเนี่ยครับตัวเลขถ้าถ้าเป็นไปตามที่เขาเคลมมานะก็ถือได้ว่าไม่ได้หนีกันมากนะครับ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ทั้งคู่นะจริงๆ เหลือๆนะครับ เรื่องของขุมพลังนะครับครับด้านบนเป็น Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ชัดขนาดแบตที่ให้มานะหนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี อีกรุ่นเป็น All Wheel Drive ขนาดแบตเท่ากันนะครับ วิ่งได้อยู่ที่น้อยลงแน่นอนนะครับ เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตร ซี แอล ที ซี นะครับสำหรับรุ่นมอเตอร์คู่ ส่วนด้านล่างเป็น Tesla Model Y นะครับ Rear Wheel Drive เนี่ย หกสิบ สองจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะกับ หนึ่งร้อย นะ เกือบครึ่งนะครับ เคลมไว้ว่าวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ผมแปลงเป็น ซี แอล ที ซี มาให้เห็นภาพนะครับ จะได้เป็นหน่วยเดียวกันนะ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรกำลังต่างกัน สองร้อย กิโลนะครับ ก็ ลองลองลองดูแล้วกันนะครับ โหดมากครับ ต่างกัน สองร้อย กิโล ส่วน All Wheel Drive ของ Tesla Model Y นะครับ ขนาดแบตอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ส่วนเป็น ซี แอล ที ซี เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ All Wheel Drive มีความใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็ Tesla มีการจัดการการใช้พลังงานได้ได้ดีกว่าเหมือนเช่นเคยนะครับ เรื่องของ Aerodynamic อาจจะดีกว่า เพราะว่าแบตเล็กกว่าแต่ว่าวิ่งได้เกือบๆเท่ากันเลยนะครับสำหรับตัว All Wheel Drive นะครับ ประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะ Tesla Model Y ใช้มอเตอร์เล็กกว่าด้วยแหละนะครับ ก็เลยกินกินไฟน้อยประมาณนั้น ไปต่อนะครับ ใกล้จะจบกันแล้วนะครับ เมื่อกี้เรื่องของแบตเตอรี่ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการชาร์จไฟนะ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับเขาเป็นเทคโนโลยีการชาร์จแบบ แปดร้อย โวลต์นะครับ ดูกำลังสิ ให้มาเยอะมากนะครับ จะไปชาร์จที่ไหนครับเนี่ย สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับ ตู้ชาร์จไหนจ่ายได้บ้างนะครับในไทย เป็น แปดร้อย โวลต์ที่ชาร์จสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ พูดให้นึกภาพเพิ่มเติมมากขึ้น ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ในเวลา สิบสาม นาทีนะครับ โอ้โห สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสาม นาทีนี่คือไวมาก แล้วก็วงเล็บว่าได้ระยะทางคืนมาเนี่ย หกร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ซี แอล ที ซี ไม่เกินจริงนะครับ ที่เขาบอกว่าชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ หกร้อย กิโลเนี่ย นี่คือตัวอย่างของจริงจะเป็นยังไงอะนะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอรถรุ่นนี้มา แล้วก็อาจจะมีสื่อไปทดลองชาร์จให้ดูนะครับ คิดว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละผมว่า แต่ปัญหาคือตู้ไหนจะจ่ายไฟได้ สามร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ ปัญหาไม่ใช่รถนะ <laughs> ปัญหาน่าจะเป็นที่ตู้นะครับตอนนี้สำหรับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นครับของรถรุ่นนี้เลย ส่วนด้านล่างเป็น Tesla Model Y นะครับ ยังคงเป็น สี่ร้อย โวลต์นะ แต่ว่ากำลังก็ยังเยอะอยู่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ เคลมไว้ว่าชาร์จจาก สามสิบ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ สิบ นะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน สิบห้า นาที แล้วก็จะได้ระยะทางคืนมาเนี่ย ผมแปลงเป็น ซี แอล ที ซี มาให้ละอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ก็เรียกได้ว่าคนละเรื่องครับ ประมาณนี้ดีกว่า พูดภาษาบ้านๆนะนะ การชาร์จไวคนละเรื่องกันเลยนะครับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ โดดเด่นกว่าอย่างชัดเจนสำหรับใครที่เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ที่ต้องแวะชาร์จตามปั๊มตาม station บ่อยๆเนี่ย ถือได้ว่า เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ จะช่วยคุณประหยัดเวลาชีวิตได้ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ชาร์จเป็นประจำชาร์จอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดก็จริงๆระดับ Tesla Model Y ก็ยังโอเคนะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ ต้องดูว่าโจทย์ของคุณคืออะไร อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวเปรียบเทียบระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ รุ่นไหนน่าสนใจกว่า อันนี้ในเรื่องของราคานะครับ Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ราคา Rear Wheel Drive นะครับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวที่ที่จีนเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ราคาไทยนะครับ แอดคาดการณ์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพเฉยๆนะ แล้วก็เปรียบเทียบอ้างอิงจากตัว Zeekr X ที่บวกมาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ยี่สิบ บวกๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งล้านสี่แสนบาท All Wheel Drive นะครับ ที่จีนราคาหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคาไทยก็อยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท ส่วน Tesla Model Y ก็ทราบราคาหมดแล้วนะครับ รุ่น Rear Wheel Drive ราคาจีนหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับไล่ๆกับตัว All Wheel Drive ของ เซเว่น เอ็กซ์ นะครับให้ดูราคาที่จีนนะ แต่ว่าราคาไทยนะครับปาไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็บวกมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรุ่น All Wheel Drive Long Range ราคาจีนหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับเอาราคาไทยสองล้านเจ็ดหมื่น บาท บวกมา สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Tesla บวกคร่าวๆประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับราคาในส่วนของ Tesla Model Y ยังไงราคา Zeekr เซเว่น เอ็กซ์ ก็ก็ต้องถูกกว่า Tesla Model Y นะครับ เพราะว่าที่จีนเขาก็รุ่นเริ่มต้นเนี่ยรุ่นรุ่น Rear Wheel Drive ถูกกว่าเท่าไหร่เนี่ยถูกกว่าประมาณแสนหนึ่งนะครับ รุ่น All Wheel Drive ก็ถูกกว่าประมาณเกือบเกือบสองแสนนะครับ ก็ลองมาหักลบลดหลั่นกันดูนะว่ามาไทยเนี่ย Zeekr จะบวกเปอร์เซ็นต์เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับในเรื่องของส่วนการเทียบราคาไทยกับราคาจีนนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ